งานบูรพาไบค์วีคนะคะทุกคนเขาจะจัดเป็นประจำทุกปีเนาะนะคะ หลังจากที่ ไม่ได้จัดมาช่วงโควิดนะคะ ก็ เป็นประจำทุกปีนะคะ ช่วงเวลานี้ที่พัทยาหรือว่าสนาม ศูนย์กีฬานะคะ ศูนย์กีฬาชัยพฤกษ์เนาะที่พัทยานะคะทุกคน ตอนนี้เขากำลังโชว์ ม้านะคะ ม้าที่เขาจะโชว์รอบ ตรงลานตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีรถนะคะวิ่งไปด้วยเนาะ ตอนนี้ม้าเขาก็เริ่มเข้าสนามนะคะ โอวลีก็เลยมาเจอพอดีเลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ขอพูดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงดนตรีเนาะ จริงๆแล้วอยากให้ฟังมากนะคะ เสียงดนตรีเนาะ มันจะเป็นสไตล์คันทรีนะคะ นะคะ ก็ เพราะนะคะ สนุกสนานเนาะนี่ ดูไปดูมาตัวนี้ขี้ใส่เฉยเลยนะคะ โอลีก็โอ้อยู่ใกล้ๆแต่อยากเก็บภาพมาฝากเนาะ ด้วยความที่ว่าอยากใกล้ชิดนะ ก็เลยเข้ามาใกล้ๆนะคะ แล้วก็ซูมช่วยนิดนึง แต่ถ้าเปิดเสียงได้นี่เสียงจะเพราะมากเนาะ งานจะใหญ่มากนะคะ ทุกคนคือแบบระดับเอเชียเลยก็ว่าได้เนาะ คือรถ ผู้คนนะคะ เยอะมากเดินแบบทั้งวันก็ว่าได้นะคะ แต่โอลีมาช่วงครึ่งวันเนาะ ช่วงบ่าย มาเจอเขากำลังพาม้านะคะ เข้าสนามกำลังวิ่งวอร์มนะคะ เพื่อที่จะทำการโชว์เนาะ นี่ก็จะวอร์มไปก่อน พอดีมันมีเสียงเพลงค่ะ ก็ เลยปิดเสียงนะคะ ขอทักทายเป็น ไอ้นี้เนาะคำพูดนะคะแต่จริงๆถ้าเปิดเสียงได้อยากจะเปิดเสียงให้ฟัง เพราะว่าเพลงมันเพราะมาก <laughs> เปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีพิธีกรบนเวทีเขาพูดในงานเนาะ โอวลีก็จะ ให้เขา พูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ
For the space. Maybe have the dangerous yourself. Thank you. ครับ Save you first นะครับ ความปลอดภัยเท่านั้นที่ท่านจะอยู่ได้นะฮะ ขอให้ดูแลเพื่อนข้างๆ คนดูแลเพื่อนข้างหน้าเพื่อนข้างหลัง อย่าใช้ความเร็วมากเกินไป เอาแค่ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีม้าวิ่งผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยม้ากับรถเนี่ย มันไม่ โชว์ในเรื่องราวของการแปรขบวนสูงนะครับ ในเรื่องราวของม้าเนื้อนะครับ จากค่ายของ The Stallion Riding Horse นะครับ มาจากนู่นเลยมินบุรีหนองจอกนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับพี่จิตจังโก้เอาม้ามาจากปากช่องนะฮะมาจากปากช่องเลยนะครับ มาจากนู่นเลยครับนครราชสีมาเลยนะครับ ที่เขาแปรขบวนนี่ ทีมงานครับ ไอตัวที่เป็น stand ตัวนี้ย้ายก่อนได้ไหมครับผมสักแป๊บหนึ่งพอช่วงเดี๋ยวม้าเดี๋ยวจะมีอันตราย อ๋อสองตัวเลย ย้ายก่อนได้ไหมครับ ทีมงานซับ เอาไอตัว stand ที่อยู่ด้านหน้าสองตัวเนี่ยครับให้ขยับเข้าไปกลางหน่อยเพราะว่ามันจะได้มีวง ครับ ตัวฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยตัวฉายโปรเจคเตอร์เนี่ยขยับได้ไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาม้าวิ่งแล้วรถวิ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายแล้วก็เสียหายต่ออุปกรณ์ วันนี้นะครับ ไม่ว่าไม่ใช่วันนี้นะฮะตั้งแต่วันแรกแล้วครับจนถึงวินาทีนี้นะครับเรามีช่องทางหนึ่งนะครับของบูรพาไววิกที่ท่านสามารถเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปรับชมในการที่ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเป็นเรื่องราวของ live streaming นะฮะ live streaming ของบูรพาไบค์วีคนะครับท่านสามารถเข้าไปได้ใน live streaming นะครับถัดมานะฮะพิจิตรจังโก้นี่มาจากโคราชโคราช
ถือธงชาตินี่นะ ผม
นะครับ เรามีทั้งหมด3ทีม
คือ
อันนี้
สามทีม
ท่านผู้หญิงนี้ครับมาจากค่ายของไอทลาครับ
สวยด้วย ไอ้ธารา
พี่เลิงครับพี่เลิงไอทลา
โอเคเสียงปรบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับเป็นกำลังใจหน่อย
พี่ตรงมือต้อนรับนะครับ
ดู
ผมเชื่อว่า
น่ารักมาก
บรรยากาศตอนนี้เด็กๆยังไงก็ชอบม้า ที่วิ่งเร็วๆ
ตั้งยากอยู่ถ้าตั้งยากอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาที่จำเป็น
เดี๋ยว ถ้าไม่งั้นต้องหาอะไรมาวางเป็นสัญลักษณ์ไว้หน่อยนึง เอาฟางก็ได้ครับมีฟางสักก้อนไหมเอามาวางนะสองจุด
เอากางไว้กันพลาดกันโดน
กันไม่ให้ม้ากับรถเข้าไปปะทะแค่นั้นเองครับ
เราพยายามอยากสื่อให้ขับมอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์มาเรายังกว่าจะมาถึงนี่
ใช่ครับ
แล้วจากโอ้โหไม่ใช่ใกล้ๆแต่ละคน
ใช่ครับใช่
นะ
นะครับ
ถือว่าไม่รู้จะใช้คำไหนจริง
ก็ พื้นที่ก็คงจะได้เท่านี้นะครับสำหรับสตาเลียนพิจิตรแล้วก็ไอทลานะฮะเข้าใจตรงกันนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือของท่านเลยนะ
พิจิตรครับเลย
พิจิตรเพิ่งผ่านพิจิตรเพิ่งได้เงินเดือนมาแค่10 ปีเอง
ต่อหน้าลูกทำเป็นแข็งแรงนะดูดิ
ไปดูช่วงนี้ครับช่วงที่ว่าพอตกดึกแล้วแบบเขาเรียกอะไรร่วง ครับ ชุดแรกนะครับเป็นเรื่องราวของแปรขบวนเป็นเลข8ก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของซิกแซกเป็นเลข8นะครับ
ดีใจอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมพี่แอร์
ครับผม
ดีใจอย่างคือเมื่อวานเราได้ยินเสียงคนบ่นร้อนร้อนร้อนกันทั่วไปหมด
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้ยินแล้วเราเลยดีใจ
วันนี้พระพิรุณ
เย็นเย็น
ท่านโปรด
ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ขออะไรได้หมด
ครับโปรด
ดูที่ขอมาได้มาเลย ไปกันเรื่อยๆนะครับใครมีอะไรหรือว่ามีเรื่องราวอะไรอยากเล่าสู่กันฟังตรงนี้ยินดีต้อนรับทุกกลุ่ม
ครับ
ทุกประเทศทุกที่หมายที่มาเลยแหละทุกที่ทุกทางเลยนะครับ
ครับ
เอาฟังกันนั่นแหละ
เพราะว่าเขาจะวิ่งชนเลยแต่ถ้าเขาเห็นฟางเขาจะหลบ
อ๋อ อ๋อ
ด้วยสัญชาตญาณของเขาเลยครับ
เอาสีดำเสาสีดำเขาจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นครับเพราะว่าเขาจะมองผ่านไปเหมือนเส้นเส้นหนึ่ง
อ๋อ
จะมองผ่านไปเส้นเส้นหนึ่ง
นั่นเอาคอยเอากันหน่อยถ้าอย่างนั้นต้องกันแล้วล่ะ
ต้องกันไว้นิดนึงครับกันไว้นิดนึง
ดูแลกันหน่อยแล้วสตาฟช่วยกันด้วยบูรพาช่วยทีมงานกันหน่อย
ครับขอยืมฟางเพื่อนบ้านมาหน่อยก็ได้ครับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวคืนให้
ถ้าแตก เสียงหายเลยใช่ไหม
เก็บเสียง
เก็บเสียงโอ้โห ครับ ชุดแรกนะเป็นการแปรขบวนในลักษณะของเลข8ที่แปรขบวนเลข8แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าโคโรที่เป็น
วงกลมเอา
วงกลมนะตอนนี้วงกลม
กันสีดำอย่างเดียวกันเสาสีดำไว้เพราะมาไม่เห็นสีดำ
ครับ ขวางเลยครับนั่นแหละครับถูกต้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็นการ save ทั้งม้าทั้งคนนะฮะ
สตาฟช่วยกันด้วยดูแล
นี่กลับมาเป็นเลข8เหมือนเดิมนะครับ ทักษะในการบังคับม้านะฮะมันเป็นสิ่งที่คุณกับม้าจะต้องเข้าใจตรงกันและคุณต้องสื่อกับเขาให้ได้โดยผ่านบังเหียนและ ข้อเท้าหรือว่าหน้าขาของคุณ หน้าขาเขาเรียกว่าใช้น่องเตือน สะกิดนิดเดียวเขาจะรู้เลยว่าคุณให้ไปทางไหนและก็บังเหียนจะเป็นส่วนที่หมายถึงว่าบังคับทิศทางเปรียบเสมือนพวงมาลัยหรือแฮนด์มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เนี่ยครับ
วิธีนี้เอาไปใช้กับเมียได้ไหม
ครับ
ไม่ได้เลย
พอทำใน